สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูแนะนำในส่วนของท่าออกกำลังกาย บริหารในส่วนของบริเวณ หลังแขนแล้วก็บริเวณหน้าแขนนะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นแขนของเราเองมีด้วยกันทั้งหมดสี่ท่านะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้เป็นในส่วนของดัมเบลวันนี้พี่หนูใช้ในส่วนของดัมเบลหนึ่งกิโลนะครับเป็นหนึ่งคู่นะใครที่ไม่มีในส่วนของดัมเบลนะครับแนะนำให้ใช้เป็นขวดน้ำใส่น้ำให้เต็มนะครับแล้วก็พยายามหมุนฝาให้แน่นได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าในสี่ท่าเนี่ยมีท่าอะไรกันบ้างนะครับท่าแรกครับเป็นส่วนของการบริหารบริเวณหลังแขนนะครับก็คือดัมเบล tricep kickback อ่าวิธีการเซตท่า kickback ของเรานะครับไม่ยากไม่ง่ายนะครับให้ใช้ในส่วนของการยืนลักษณะคล้ายๆเหมือนกับกึ่งกึ่ง squat นะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยดันก้นด้านหลังก่อนที่จะย่อเข่านะอ่ะดันก้นก่อนย่อเข่าเล็กน้อยนะครับหนีบศอกดัมเบลเนี่ยอยู่ที่บริเวณสะโพกนะครับไม่เกินมาด้านหน้านะแค่นี้เซตท่าอันนี้คือท่าเซตเลยจังหวะทำให้ดัมเบลไปด้านหลังก็คือเหมือนเราเหยียดแขนไปตรงๆนะครับแล้วก็พับกลับมาข้อศอกเป็นมุมฉากนะเหยียดไปพับกลับแบบนี้นะครับพยายามหนีบจักแร้ให้ติดกับลำตัวไว้และเหยียดไปแบบนี้นะครับไม่เหวี่ยงแขนมาด้านหน้าอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเหวี่ยงแขนเนี่ยเราไม่ได้เลยเลยแต่ว่าให้ใช้ส่วนของการเหยียดไปและเกร็งกลับมาพยายามหนีบศอกไว้ อ่าอันนี้คือในส่วนของการทำดัมเบล tricep kickback อ่าต่อไปครับเป็นในส่วนของการทำหลังแขนเหมือนกันแต่ว่าเหลือดัมเบลแค่หนึ่งอันหรือว่าขวดน้ำแค่หนึ่งอันคือเป็นในส่วนของการทำ ดัมเบล tricep extension วิธีการครับให้ใช้ในส่วนของการถือให้เป็นรูปถ้วยกลมๆแบบนี้นะ ไว้ด้านหลังนะครับ หนีบข้อศอกให้ติดหูไว้นะครับเริ่มแขนเนี่ยเป็นแค่มุมฉากพอไม่ต้องเอาดัมเบลมากระแทกหลังนะแค่นี้พอนะครับแล้วก็เน้นในส่วนของการเหยียดขึ้นด้านบนเหนือศีรษะตรงๆนะครับหนีบข้อศอกให้ติดกับหูไว้พับข้อศอกลงนะครับพยายามไม่ให้แขนแตกออกแบบนี้นะ อ่าให้ใช้ในส่วนของ การหนีบไว้เหยียดแขนขึ้นด้านบนนะครับพับลงมาจังหวะที่พับเนี่ยแค่มุมฉากพอไม่ต้องให้ดัมเบลกระแทกหลังหรือว่าในส่วนของตัวนี้นะ อ่าเอาใหม่ครับดันขึ้น เก่งนะครับขึ้น และลงช้าๆแค่นี้เองข้อควรระวังสำหรับท่านี้คือในส่วนของหัวไหล่และข้อมือ นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาการบาดเจ็บโอเคได้หลังแขนไปแล้วสองท่า หน้าแขนของเราก็สองท่าเช่นกันท่าแรกครับเป็นท่ายอดฮิตเลยเป็นส่วนของการทำ ดัมเบล bicep curl พี่หนูขออนุญาตแนะนำในส่วนของการยืนให้เป็นเท้านำเท้าตามแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เซตในส่วนของข้อศอกมาไว้ที่บริเวณ สีข้างอ่าใช่ครับโอเคด้านหน้าของเราแล้วก็เหยียดแขนเวลาถือดัมเบลนะคะพยายามกำแบบหลวมๆใช้มือประคอง นะแล้วก็ค่อยๆจับไว้โน้มตัวด้านหน้าเล็กน้อยงอเข่าเล็กน้อยนะครับจังหวะพับขึ้นมาให้ดัมเบลเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณ หัวไหล่ของเรานะครับตั้งตรงๆไม่หักข้อมือนะครับแล้วไม่บิดข้อมือนะจังหวะปล่อยนะครับเกร็งช้าๆอย่างนี้นะ ออกแรงในส่วนของการ เกร็งหน้าแขนนะครับไม่ทำเร็วนะครับแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปค่อยๆ เหยียดพับแล้วพับขึ้นเร็วได้ครับ แต่ว่าเน้นในส่วนของการปล่อยลงช้าๆโอเคได้แล้วสามท่าอีกหนึ่งท่าครับท่านี้ก็หลายๆคนอาจจะอยากทำแต่ว่าทำไม่ถูกพี่หนูแนะนำว่าวิธีการเซตในส่วนของการทำ reverse curl ให้ลักษณะเหมือนกันเลยครับข้อศอกแต่ว่าเราคว่ำมือแบบนี้ลักษณะคล้ายๆเดียวกันกับ hammer curl แต่ว่าเป็น reverse ก็คือคว่ำมือนะครับอ่ะแนบไว้จังหวะพับขึ้นมาเนี่ยให้พับแค่เท่าที่เราขึ้นมาได้ แบบนี้ แล้ววางลงก็คือมุมที่พับมันเหมือนกับให้เราหักขึ้นมานะครับมันจะบิดออกด้านข้างเล็กน้อย ถ้าเรายกสองแขนอาดูนะเห็นไหมมันจะบิดออกด้านข้างน้อยปล่อยจะเป็นที่เดิมแต่ว่าพยายามไม่กางออกแล้วพับมันถ้าเกิดแบบนี้มันจะกลายเป็นไหล่แต่ถ้าเกิดเราหนีบไว้เนี่ย แล้วพับเท่าที่ได้มันจะโดนในส่วนของบริเวณหน้าแขนแบบ เถิบจากลูกหนูไปนิดนึงโอเค ได้แล้วนะครับทั้งหมดสี่ท่าอย่าลืมนะว่าในส่วนของการออกกำลังกายทุกครั้งเราต้องมีการ warm up ด้วยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราทำท่าละสามสิบวินาทีเซตท่าแรกครับในส่วนของดัมเบล tricep kickback ย่อเล็กน้อยยืดอกขึ้นพร้อมแล้วเริ่มครับ โอเคครับเหลือดัมเบลหนึ่งอันเป็นในส่วนของดัมเบล tricep extension พร้อมครับเริ่ม โอเคครับต่อไป ดัมเบล bicep curl เซตในส่วนของเท้านำเท้าตามเซตแขนด้านหน้าพร้อมแล้วเริ่มครับ โอเคท่าสุดท้ายครับคว่ำมือเล็กน้อย reverse curl พร้อมแล้ว เริ่มครับ ระวังข้อมือด้วยนะครับ โอเค จบไปแล้วทั้งหมดสี่ท่า ขออนุญาตวางดัมเบลครับ เป็นยังไงบ้างครับอย่าลืมนะครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ย โอกาสเกิดการบาดเจ็บเนี่ยก็ค่อนข้างสูง แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปออกกำลังกายมาให้พี่หนูแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีการปรับท่ายังไง หรือว่าไม่มั่นใจว่าท่าถูกไม่ถูกยังไง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจให้พี่หนูด้วยนะครับ ในส่วนของเพจออกจากความเป็นหมู แล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปต่อไปจะเป็นในส่วนของท่าบริหารส่วนไหน หรือว่าเป็นในส่วนของการกระชับสัดส่วนยังไง วันนี้พี่หนูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ